สวัสดีครับ ตอนนี้เพจเสที่ดินสุพรรณผ่อนได้นะครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่อำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ วันนี้มีบ้านสวน1ไร่นะครับ จะขาย 1,300,000 บาทครับ รวมโอนนะครับ แล้วก็ที่ตรงนี้นะครับ น้ำไม่ท่วมนะครับ อยู่ห่างลาดยางเพียง 150 เมตรนะครับ ตรงนี้อยู่ใกล้ความเจริญเงียบสงบนะครับ มีเพื่อนบ้านครับผม ท่านใดสนใจ 0888924749 นะครับ เฟซส่วนตัวผมก็ธนวัฒน์จันทร์กลิ่นนะครับ คุณลูกค้าท่านใดสนใจมาชมนัดชมได้นะครับ นัดผมล่วงหน้าสัก1วันนะครับ วันพุธผมหยุดนะครับ แต่ว่าถ้าจำเป็นต้องมาวันพุธจริงๆ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ ตัวบ้านนะครับจะเป็น1ห้องนอนใหญ่แล้วก็1ห้องน้ำนะฮะครัวอยู่ด้านหลังครับ ครัวเป็นครัวโล่งนะครับ ยังไม่ได้ก่อปูนนะครับ ในส่วนของที่ดินเปล่ายังมีนะครับ ก็เหมือนเดิม ID Line 0888924749 ขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับผม